นอกจากศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาในรูปแบบของการทำทานสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปค่ะในอดีตยังมีการกล่าวถึงการสละชีวิตเป็นทานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งเป็นอีกความเชื่อที่มีหลักฐานระบุในพระราชพงศาวดาร เมื่อในรัชกาลที่หนึ่งมีนายเรืองคนหนึ่งได้เผาตัวเองเช่นนายนกได้ทำรูปไว้ที่วัดอรุณทั้งนายเรืองและนายนกความในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สองพระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบอกถึงที่มาของรูปสลักหินชายไว้ผมทรงมหาดไทยนั่งพนมมือและชายนั่งขัดสมาธิในศาลาหน้าอุโบสถวัดอรุณแม้วันนี้ไม่ได้เป็นที่หมายสำคัญของผู้เยือนวัดหากรูปสลักยังมีจารึกบันทึกถึงความเชื่อเรื่องการนิพพานนำไปสู่การสละทางโลกด้วยการเผาตัวกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญยุคต้นรัตนโกสินทร์
ทั้งในนกในเรืองเนี่ยเป็นสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละวาระกันนะครับคนละห่างกันหลายปีต้องบอกว่าในเรืองเกิดขึ้นก่อนในสมัยรัชกาลที่หนึ่งส่วนในนกนั้นเกิดขึ้นที่ครั้งที่สองก็คือในสมัยรัชกาลที่สองห่างกันหลายสิบปีจริงแล้วผู้คนน้อยคนที่เดินทางมาถึงวัดอรุณหรือวัดแจ้งแห่งนี้แล้วจะได้รำลึกถึงคุณงามความดีของคนสองคนนี้ทั้งในเรืองและในนกซึ่งเป็นบุคคล ระดับชาวบ้านแต่ว่ามีความเพียรพยายามต่อการ ต่อการ บำเพ็ญเพียรภาวนาในชีวิตตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็ปรารถนาสิ่งที่เราเรียกว่าพุทธภูมิ
แม้การสละชีวิตเพื่อแลกมรรคผลมีสิกขาบทห้ามในพระวินัยหากเรื่องของนายเรืองและนายนกเป็นที่เล่าขานในหมู่ประชาชนยุคต้นกรุงอีกทั้งยังถือเป็นบุคคลระดับชาวบ้านเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกถึงในพงศาวดารซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะของกษัตริย์
ผมเชื่อว่าเป็นเพราะความสำคัญของวัดเนื่องจากวัดนี้เป็นวัดหลวงแล้วก็วัดนี้เป็นวัดที่ถูก ผนวกให้เป็นวัดในวังในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่ประมาณสิบห้าปีที่ไม่มีพระจำพรรษาและวัดนี้เกี่ยวเนื่องกับ เหตุการณ์สำคัญสำคัญบุคคลสำคัญช่วงระยะเวลาที่สำคัญของบ้านเมืองตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นและมีหลักฐานปรากฏอยู่ พงศาวดารก็จะก็จะชี้ให้เห็นว่าบุคคลคนนี้มีความสำคัญและก็ยกระดับให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างของการของการสร้างพุทธบูชาหรือการทำพุทธบูชาการเพียรภาวนาที่จะปวารณาปวารณาตัวเองให้สำเร็จพระโพธิญาณในสมัยนั้น
แม้เป็นแนวทางสุดโต่งหากเส้นทางก่อนการสละตนมีคำบันทึกถึงการปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดเช่นนายเรืองเข้าสมาทานศีลฟังเทศอยู่เสมอขณะที่นายนกเจริญภาวนารักษาจิตโดยไม่คำนึงถึงความสบายทางกายการปฏิบัติตนด้วยความเพียรจึงอาจเป็นข้อคิดสำคัญที่ซ่อนอยู่ในตำนานแห่งวัดอรุณ แม้จะมีสิกขาบทห้ามในพระวินัยหากผู้สละชีวิตเป็นทานในอดีตล้วนได้รับการยกย่องเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนาสะท้อนถึงอีกรูปแบบการปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนต้นรัตนโกสินทร์และพบกันใหม่ในเรื่องนี้มีตำนานค่ะ